ค่ะ วันนี้หนูทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ใครคะ
ทำให้กับพ่อค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวดูกัน เลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะจากเล็กปองปองปองก็ต้องทำความไม่เกิดวางทิ้งไปแล้วก็เสร็จเอา วันนี้นะคะ มาต่อหลังกันแล้วก็คุณเนี้ยด้วย อันนี้ด้วย ต่อไปก็กบ
อะไรอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์กบ
ม
แฮมเบอร์เกอร์กบีด้วยนะ
ต่อด้วย
แฮมเบอร์เกอร์กบเหรอ คิดได้ไง
ก็คิดว่ามันจะเป็น
มันกินได้เหรอ
จะกินได้
แฮมเบอร์เกอร์กบแล้วมีแฮมเบอร์เกอร์อื่นไหม
มีสิเดี๋ยวทำให้
มีอะไรเนี่ยบอกให้ฟังหน่อย
มี นี่
มีแฮมเบอร์เกอร์อะไรบ้างโอ
ด้วย กับ้ พิซซ่า
พิซซ่าอะไรอะ
กับโดนัท
เนื้ออะไรเนื้อกบเหรอ
เนื้อกบ อบ
เออเข้าใจคิด
ตอนมี วัง เอียงแล้ว ตรงๆ ใส่พีชลงไปใส่นี้ ใส่ไปเป็นตอนเนี่ยนะคะ เอ้ยระวังหล่น
เยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะหล่นนะจ๊ะ
ไม่หล่นจ้า ฉันน่ะแข็งแรง
อืม
นี่ไง ไม่หล่นเลย นี่
แล้วน้องเอยจะถือได้เหรอ
นี่ไง
ไหนเนี่ยเหรอแฮมเบอร์เกอร์
อ้าวลืมอีก เอ๊ะ
นั่นไง ไม่เป็นไร แฮมเบอร์เกอร์มันชั้นสูงเกินไป
เอาแบบใหม่นะมีแบบใหม่ให้ดูไหม
มีแบบ ก้อนเล็ก
คืออะไร
เป็นก้อนเล็กไง ต่อไปก็ คือไปดักผี ก็พีช ไปก็ น้ำตาล ก็ใส่พริกลงไป
โอเคพอแล้วแหละ เดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก็ล้มอีก เสิร์ฟได้เลยจ้า
ยังจ้ามันเยอะอยู่เลย ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะอย่า ลืมห่วงใจให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบา
<laughs> โอเค
ย
อ่ามาทำต่อใช่ไหม
ใช่ตา จะได้เป็นโลลนเดี๋ยวหนูเอาจับตรงนี้นะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนนะบ๊ายบาย